สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นหมี่ หมี่เหลือง กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ
อะไรคะโชกุน
เหมือนเดิม อะไรเหรอเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เส้นเหลืองค่ะ หมี่เหลืองค่ะ
เดี๋ยวจัดให้คุณ
นู้นมา
ลูกชิ้น
เหมือนเดิม
มากับเพื่อนพ่อม่วนเพื่อนละ เหมือนเดิม นี่สั่งพูดแล้วความนะเหมือนเดิม ของคุณแม่เอาอะไร ฮะ คุณแม่เอาอะไร เส้นเล็กเอาทุกอย่าง เล็กน้ำตก
กินตัวหน่อยว่าไหนเข้าไปกินอ่ะ
ขายดีเนาะคนบ้านนี้
เออ เขาว่าบ้านเองตายดี
วันเดี๋ยวไปหาซื้อ
ให้อยู่มันถึงแล้วเร็ว คนบ่ค่อยหลายปานใด
ถ้ามีแหละดีมาก
บ่าย 2
กระเป๋าเนี่ย ไปซื้อน้ำ ซื้ออะไร กระจายก่อน จ่ายเขาพร้อม
ทำหลายพิธีหลายมัน คนไปเผามันเบื่อหน่ายจ้ะ
เฮ้ย แม่ เอาไปขัดก่อนเวลาอาบน้ำ คือเด็กหน่อย เอาไปขัด
ดึงให้ดู มันมองไม่เห็น
ของเตยนำ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ เมื่อวานนำของแม่ก็เหรอ โอ้
มาสั่งอย่างก่อน หมี่เหลืองพิเศษ เส้นเล็ก พิเศษเหรอ เส้นเล็กพิเศษ เหมือนกัน
ใส่ถ้วยเหรอ
นี่นะ ใส่ถ้วยครับ เอาเสร็จ
โอ้เจ๊ตุ่มพารวย
อืม
ไลฟ์สดหน่อยดิ
อืม อืม
น้ำแข็ง
เป็นไงป้าแอน
ฮะ
ฝนตกดีบ่อุดร
โอ้โชคดีมาบ้านก็ไม่ได้ขาย
นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ขายของดีคือเก่าบ่
บอกก็ได้เรื่อยๆอยู่
บ่นะ ได้เรื่อยๆพออยู่ได้
อืม อืม แห้งจะอยู่ได้แบบไอ้เบิดหอดพละแรงอย่างนี้ค่อยอยู่ขายไปงั้น
ก็เอาเส้น
ขาย
นะ
พอได้อยู่ไปเพราะว่าหมดภาระแล้วแม่นบ่
อืม
พวกนี้มีภาระก็กำลึงแหน่หน่อยนึง
เฮ้ยบ่ได้แล้ว
รถตาย
เฮ้ยข้างหัวรถนะที่บ้านบ่
อืม
อืม
อันนี้สบายอยู่
อืม
มีแต่เสือหาเสือมันกินนั่นแหละ
อืม
ซื้อซื้อ
อืม
ซื้อแนวทานหาพระอะไรไปกันเลยจิ้มจะต้มไปกันเนี่ย
อืม อืม
ป่วยอะไรอย่างเนี้ย
เอาน้ำตกเอาแต่ไม่ถูกแขวนที่ไปหมกดำๆมันอ่ะมันบ่
กล้วยเอาไปปิ้งอย่างเดียว
ไอ้แล้วฉันส่ง น้ำตก แขวนเหลืองๆที่เขาขายเยาวราชนั่นน่ะ
ไอ้นั่นน่ะ ไฟฟอมค่ะ ไปทุตอนไหนไหม
เอาไปหมกเอาไปหักหมก
ฮะตุ่ม
หรือไงนะ
อืม
ไปทุตอนไหนเดียว
อะไรอันนี้อัดคลิป อืม
อ่านบอกแค่นี้กลับไปดูเลย
อืม
ทำเป็นยังไง
โอ้ใส่ผักเลย
โอ้ตอนนี้น้ำกินอันนี้กับอันนั้น
อัดอัดมากินก๋วยเตี๋ยว
อัดมาทุกอย่างเดินไปเห็นขี้หมากองนี่ก็อัด
ทำเป็นนะทำเป็นนะ ขาดเลยวะ ขาดเลย
ไม่เก็บ
เป็นยังไงยังน้ำท่วมมันบ่เขา
รวม
เขามาลดนี่เขาจะได้กินนี่สิ
อืม รอบสองเนี่ยป้าแอนเนี่ย
ปาด
รอบแรกหนักกว่านี้อีก
ปาดค่ะ
อืม
รอดตายเขาจะได้กินเนาะ
รอดตายยังไงได้กิน
รอบสามหมดยังกี่ได้เหลือรอบสามยังกี่ออกร่วง รอบสามกี่มา
มันมาตายง่ายเด้อเขาดีก็มันตายแรงเนาะ
บ่ตายแรงดีกว่าเนี่ย
แม่นบ่
อันนี้มันไหวมันเน่าไปส่วนหนึ่งแล้วหรอไปแล้วส่วนหนึ่งได้เนี่ย
มันจะบ่อยเนาะ มันมาหลายรอบคนเนาะ
อืมสองรอบ
เรารอบแรกอยู่พ่อ
วางรอบวางมันพันบกเบิดอยู่
อ๋อน้ำเสื่อมแต่ที่ก็ขอเหลี่ยงแล้ว
โอ้ยแล้วว่ามันสบายเมื่อนั่นเหรอ
แต่เหลือมันแข็งแรงอยู่แล้ว
เห็นว่าเราไหลสดเราดีๆเราทำแบบคือตลาดเขาทำอย่างนี้แหละ
แล้วทำเด้อถ้าทำเป็นทำไม
แล้วก็เดิน
อืม
แม่เจ้ามีการไปถาม
มีเงินอยากไปเที่ยวอยู่ดอกอุดร
ไปสิบอกเที่ยวอย่าว่าเธอจะค่อยไปเที่ยวจักหมองจักหมองอยู่
อืมเสียดายเนาะแต่กี้เนาะเอ็งทำไมบ่ไปคำชะโนดฮะ
อุ้ย ไปที่หนึ่งแล้ว
ฉันน่ะเสียดายเสียดายไปอยู่นั่นก็บ่เคยได้ไปจักที
ไปด้วยกันไม่ค่อยได้ไปเที่ยว
แต่กี้บ่รู้จักเนาะแต่กี้บ่ดังบ่ไร
เอ้าปล่อยไปก็ใครหรอ
เจ้าบ่ได้ไปก็คอยเจ้าไปสมัยไหนข่อยไปรู้นำเจ้านี่
คำชะโนดไหม
ที่เราให้ฟังเด้อ
ปล่อยไปอยู่เลย
มองเที่ยวบ่อดแต่ว่าอีบ่เคยไปเที่ยวที่แต่มองงามๆเด้หมู่เขาลงเฟซน่ะนะ
อืม อืม อืม
คนอื้อก็อื่นแล้วเข้าไปน่ะมีแต่
เออ
อืม
แม่เนี่ยไปเดิน
มองเที่ยวหลายเด้อุดรหนองคายน่ะนะเป็นแหล่งเที่ยวเนาะ
อืม อืม
แต่ว่าบ่ได้เคยไปเที่ยวไหน ขาด
อืม
เหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยก็หยุดนอนนั่นแหล้ววันนี้
ไปมาเที่ยวอุดรกันมันเที่ยวมันทั่วเถอะมันโอ๊ตแต่หม่องเที่ยว
อืม แบบทำกองเพลวัดอะไรหมู่นั้นเนาะ
เรากินเราก็ไหลของเราดีดี ของเราก็นะ เอากล่องเราก็นะ
อืมเข้ามา
เดี๋ยวกินแล้วจะถ่ายให้ดอกเจียมตัวกินก๋วยเตี๋ยวน่ะ
<laughs>
มาแต่อุดรเนี่ยมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี่ว่าไปตัว
อืมมาแต่อุดรมากินไก่เว้ยแบบนี้
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่โนนถาด
เออ เออเออ
อืม
โฆษณาให้แหน่ก่อน
อืม
<laughs> มาตามเพจดิฮะมาตามเพจให้แหน่
อืม อืม
เออ
มาเดือดนอนสอนเขาอ่ะเนาะ
ทำเป็นเนาะ ทำมาเป็นได้ฉัน
มันก็เรื่องรายเรื่องนั้นเนี่ย
อืม
มาสองทีแล้ว
ฮะ
มาอย่างลำบากแล้ว
มา รีวิวร้านนี้แหน่สองทีแล้วเขาบอกว่าร้านสะอาด
เออ
อืม
มันทำดีเนาะบ่คือร้านบ้าน
เพราะว่าเรียกนอน
ร้านสะอาดบรรยากาศดีอ่ะเดี๋ยว
นอกเด้ เออ บ่คือบ้านนอกไหมเนาะ
อืม
แบบว่าร้านในเมืองน่ะแบบเขาทำ
อืม
ดูดีของเขา
มาเอ็งไหลไปสองทีแล้วเพื่อนก็ชม ร้านสะอาดบรรยากาศน่านั่ง
เออ
อืม
อยู่สองคนนี้ลูกเต้าไป
อืม
เรียนหมดอยู่สองเฒ่า
คนหนึ่งทำงานคนหนึ่งเรียน
สองเฒ่าก็ สองเฒ่าก็สบาย
อืมเอาตัวหน่อยทำงาน
พอขัดอยู่บ้านบ่ได้ซื้อมา วางอยู่ในครัว
เงินจ่ายเขา
คือว่าเงิน
เงินมันไม่จ่ายกับเจียนใหม่ตัว
เหรียญบ่ว่าเฒ่าไม่มีใบ20
เส้นไว้ก่อนเนาะ
บาท เป็นของ
ของเขาน่ะใบร้อยแต่ใบพันเลย
เส้นไว้ก่อน
มันร่อยหายเอง หายไปแล้ว
โอ้ย
มันบอกกล้าเอามันไปดอก
ไปพูดที่มันเอาอะไรที่เงิน
เสียเลยเอาไปตะเกียบแล้วแต่เหรียญกับใบพัน
30เลยบ่
แต่นั่นมันบอกเหรียญมันบ่รู้เรื่อง
หาอะไรก็กินหลังบ้าน
ปกติเขาก็บ่มีดอกเงินเวลาแม่เอามาให้เขาแม่เอาหมักมาให้อย่างงี้เขาก็เลยเก็บไว้บ่แล้วไปเบิดอะไร
เดี๋ยวเราจะได้
บ่เคยซื้อ
มันหูมันตาเราเคยแล้วมาแต่ดึกแต่ดึกเนาะ
เก่งไงไม่ยีคำแต่มันนั่งเลย
พอได้นอน 2 วันขึ้นรถไป2 วัน
ขามก็ขามตัวบอกฟังนะ
ตายเด้อ
ป๊าดถ่วมทำของหมดแบบนี้
มันบ่กล้าไปเห็นบ่
มันตกลงหมดแล้วยังกินรู้จัก
มีสะพานบ่เยอะ
ต้องมีอุบัติเหตุจักคนหนึ่งมันยังกินรู้เดี๋ยวว่า
เออมันกินรู้
มาตุ่ม
ฮะ
สะพานไปได้บ่
คนไหนซวยคนนั้นล่ะ
เออ
ตอนแรก
ไปได้ยินบ่
อืม
เดี๋ยวลุงหน่อยลุงหน่อยพูดทุกข่อยเลย
นี่ยังใครอยู่ดอก
ผู้ใดช่วยกับโดนแหละผู้ใดบ่ช่วยกับ
ไปปิกอัพอยู่ที่ มูนี่ใครอยู่
ผ่านได้
มันอยู่มันเบามัน
สำนักนั้นเด้
โอ้จำมัน
อืมมันเกี่ยงมัน
ไปได้อยู่
กว่าว่า
เออมันเบาๆนึง
เมื่อเช้าบอกว่าบ่ต้องไปดอกสะพานมันบ่ดีเขายังขี่รถบึนๆไปเนาะ
เอาคือกามว่ะพูดถึงน่ะ
รถอะไร รถอะไรรถมอเตอร์ไซค์รถหยัง
รถขนงัวยังไปเลยเหมือนทำ
อืม
รถขนงัว
แล้วแต่ให้
ปิกอัพ
รถงัวกับไป
เองเลย
ปิกอัพอ่ะ
ตลอด
เอาถ้าเกิดเป็นอะไรเขาก็บ่ได้เป็นอะไรได้แบบเองติดป่ายอยู่ไหม บ่แม่นว่าบ่ได้
ไม่ทำไมหรอก
แต่ก็บ่อยากมันสุดไง
ก็อยากให้มันห่างห่างมันขำบ่ได้
บ่อยากมันสุดเรา สัญจร
โอ้ยทางห่างขามบ่ได้เลยเหรอ
ขามไปยังขามไปบ่ได้
เนี่ยแต่ขามตรงนี้เนาะ แต่ก่อนเนาะโอ้ยไปยากเนาะ
ถึงเกียก
ถึงเกียกจะนี่ไปนู่นเลยนี่
โอ้
ดี